เนี่ยมันล็อกไม่ได้แล้วมันตรงเป็นรอยหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เห็นหมดเนี่ยมันหลวมหมดเลยอ่ะ
เขากำลังพี่บอยเขาไล่ดูให้อยู่
อืม
นี่ไงเนี่ย อยู่ข้างหลังมันน่ะ
เขาอยู่ประมาณไหนอะครับ
เขาอยู่ตรงท้ายรถเลยแหละ และไอ้คนขี่
ล็อกคอปะ ของใครล็อก
หนูล็อกหนูล็อกของหนูไว้ใช่แต่ว่าคือหนูไขกุญแจไม่ได้
เนี่ยล็อกอยู่ ไหนลองลองขืนขืนหน่อย
เหตุเกิดประมาณกี่โมงอะครับ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบมาประมาณเที่ยงนิดๆอ่ะ
เที่ยงกลางวันนะฮะ
ใช่ใช่กลางวันตอนวันเนี้ย
อืมคนร้ายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะครับ
เขาบอกว่าผู้ชาย
ผู้ชาย
มากันสองคนเขาบอกว่ารอรออยู่ตรงนั้นคนนึงอีกคนนึงมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะมาเอารถจะที่จะเอารถอ่ะ
อืมอ่าเดิมที่รถจอดอยู่ตรงไหนอะครับ
นู่นตรงหน้าตู้โทรศัพท์ไอ้หน้าตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ
อ๋อคือรถจอดอยู่บริเวณนู้น แล้วก็คือย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่หนูย้ายมานี่แล้วหนูรู้เลยว่าเบ้ากุญแจมันโดนงัด
อืม